น้องกวางเหนื่อยไหมทำงานวันนี้
เหนื่อยมากๆเลยครับ
จริงเหรอ
อยากได้กำลังใจจากพี่วี
อ่ะจริงเหรอจากพี่วีเลยจากอีนุ่นจากใครอ่ะบอกดีๆจากใคร
หืม
พี่วีหรืออีนุ่น
จากพี่วี
จากพี่วีเว้ยอีนุ่นมึงไม่สวย <laughs> มึงไม่สวยมึงทำอะไรไม่ได้ ต่อให้มีเงินเป็นพันล้านเขาก็ไม่เอามึงเพราะเขาเอาเบวี <laughs> ใช่ไหมน้องกวาง เออพอเลือกหน้าแล้ว อะไรนะ อะไรนะ
จะขำตายแล้วเลย
อะไรนะไอ้นุ่นอะไรชนกันอะไรรถไฟเหรอ ชนจริงเหรอน้องกวาง
หืม
ชนจริงๆเหรอ
ไม่มี
ไม่ชน
สลับ
เพราะว่า
สลับราง
คนละหัวกันค่ะ
ค่ะโอเค
หัวดอกอัญชันกับดอกมะลิมันไม่เหมือนกันนะอีนุ่นอย่ามา ใช่ไหมน้องกวางเออสู้ๆนะจ๊ะ
ครับ
ไปไกลๆครับ
ไหนมาบอกไม่มีอารมณ์กัน
มีแล้วตอนนี้เจอมึงก็มีอารมณ์แล้วเจอน้องกวางยิ่งมีอารมณ์อีก
อารมณ์อะไร
เอ๊ะ
อารมณ์อะไร
อารมณ์แบบทำงานแบบนี้ไง
อ๋อ
อีกไหม